สวัสดีค่ะ นี่หิ้งพระที่บ้านนะคะของแจ๋ว คือบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สมเด็จพระภิกษุณีพระพระนางพิมพา เณรน้อยองค์สีเหลือง เณรน้อยองค์สีน้ำตาล และปู่สีตาไฟ พระโพธิสัตว์กวนอิม ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพุทธ เดี๋ยวแจ๋วได้แต่งกลอนเอาไว้ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม พระคำกรมีอยู่ว่า พระศาสดาสมณโคดม ผู้คนนิยมบูชา กราบวันทาทุกวัน คุ้มครองโลกสุขสันต์ คาถาศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น คุ้มกันคนดี ชีวีสุขสันต์ หมั่นสวดมนต์ภาวนา เห็นผลทันตา ชาตินี้และชาติหน้าเทอญ เพื่อให้เป็น ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา นะคะ สำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธ มันสวดมนต์ไหว้พระ ภาวนา นั่งสมาธิภาวนา หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญใส่บาตร สวดมนต์ หรือนำอาหารไปทำบุญที่วัดก็ได้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ออมนำมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทาน แก่เพื่อนๆทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ